โอเคตอนนี้อยู่ที่ Amzaon สาขานี้นะครับ เนื่องจากสาขานี้เป็นสาขาที่สวยมากของ โคราชเลยนะครับ ผมจะบอกให้เพราะว่ามันจะมีสองชั้นชั้นล่างกับชั้นบน ปกติมันจะมีโซฟานั่งกันเยอะนะครับ เราก็ไปข้างบนกันดีกว่านิดนึง เนี่ยมุมจะเห็นท่านย่าโมอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ ที่นี่ตกแต่งสวยมากๆจริงๆ ยามว่างผมจะผ่านมาพัก ผมจะมานั่งพักผ่อนที่นี่ก่อนที่จะเดินทางไปขอนแก่นต่อนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งข้างบน อ่าวันนี้ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยโชคดีใหญ่เลย ไม่มีคนเลยเห็นไหม ข้างบนนี้สวยนะครับ เป็นลานข้างนอกแล้วก็เป็นประตูเปิดออกไปข้างนอกด้วยวันนี้ปิดประตู ไปเดี๋ยว ลองไปดูโพสต์วันนี้ประตูล็อกปิดประตู นี่คือลานข้างนอกนะสวยจริงๆ จะมองเห็นย่าโมอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ท่านย่าโมอยู่นะครับ แล้วก็ สวย เป็นอเมซอนที่สวยมากเลยนะครับ นะครับ เขาจะล็อกไว้อยู่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนิดนึงนะครับ เราจะไปตรงนี้เราหมดไป โอเค เราก็จะ หมดกันละเดินออกไปข้างนอกละไป จะรอกันนิดนึง เป็นเจาะด้วย เจาะรูใหม่ ต้องเจาะรูใหม่ โอเค เรียบร้อยแล้วออกแล้วนะครับ